You have been slain.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม League of Legends Wild Rift นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเล่นเป็น Yasuo นะฮะก็เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมได้เล่น League of Legends ท่านผู้ชมดูเนี่ยไปลุยกันเลย กดแรงเลยครับจังหวะนี้กดนี่จับคู่ไปจับคู่ไป ยอมรับว้าวจับคู่เร็วจัดเร็วเกินเร็วเกิน ครับเอ้ยคนแรกด้วยกดเลยนี่แหละ Yasuo ฮะ นี่อย่างหล่อเลย Yasuo ตอนนี้เราก็รอฝ่ายตรงข้ามกดกันนะครับผม ว้าวดูเพื่อนเราดูเพื่อนเราชึบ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 ชับชับนี่มีบิดแทงด้วยบิดแทงด้วย หุ่นยนต์บิดแทงของเรา มา พร้อมลุยไปวาบจิ้ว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  ก็ทีมเราเนี่ยมี Yasuo ด็อกเตอร์มุนโด เวน บิทแทงและมาสเตอร์ยีนะครับ สำหรับทีมศัตรูมีวูคอง โอลาฟ แอช มอลไฟ และก็ซิกส์นะฮะ มาแล้วมาแล้ว
Welcome to Wild Rift.
กด ซื้อของแล้วไปลุยกันเลย ลุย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 
Follow the wind,
ผมจะเอา Yasuo นะ ฮะไปยืน
but watch your back.
mid lane นะฮะ สำหรับหลายๆคนก็รู้กันดีแล้วนะว่าตัวนี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะมะเร็งในเกมนี้เลยนะฮะสำหรับคนที่เล่นไม่
Minions have spawned.
เป็นนะก็จะมะเร็งเป็นอย่างมากเลยนะ
Kill me? You can try.
เฮ้ยเฮ้ยมอไฟเราเจอมอไฟฮะ มากดเยี่ยมมาหนึ่งที <laughs> เป็นการทักทายที่ดีโหมันนี่ทักทายด้วยกำลังเลยว่ะอันนี้ใช้กำลังนี่แทงแทงบอกเลยว่าแทง
Sleep is for the guiltless.
แทงอีกหนึ่งทีเอาแทงไม่โดนแทงไม่โดนเก็บทอร์นาโดทอร์นาโดทอร์นาโด
I alone decide my fate.
มาเข้ามาหมุนไปหมุนไปไม่โดนที่อะไรเลยไม่โดนอะไรเลย
Just looking for a road home.
จิ้ม มา เก็บแตกแป๊บนี่ ก็สำหรับการลาดคีปนี่ฮะก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นนะนั่นไงโดนไปซะ สำหรับการที่เราลาด คีปนะทำให้เราได้
Top turret is under attack.
เงินเยอะขึ้นมาพอตัวเลยนะครับมันมีผลเป็นอย่างมากนะสำหรับเกมนี้นะ จิ้ม
One step.
นี่แน่จิ้มจิ้มจิ้มมอไฟมันอยากลองดีนะผู้ชมมอไฟมันอยากลองดีอึ๊บอ้าวไม่โดนอะไรเลยไม่โดนอะไรเลยเวรกรรมจิ้ม ตัวนี้หลักๆเลยก็คือจิ้มอย่างเดียวนะ จิ้มอย่างเดียวส่วนมากมันจะไม่ค่อยฟันซะเท่าไหร่
First
I will
<laughs> เฮ้ย
blood.
follow this path until the
เอ้า มุนโด
Ally
end.
โอ้โหมุนโดเปิดปัดไปแล้วไม่นะไม่นะ
slain.
ไปต่อไปต้องไม่ใช่เรายกหนึ่งทียกหนึ่งทีมาเข้ามาดิเข้ามาดิตั้งวินวอลแล้วนะแทงแทงแทงมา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  แทงอ้าวแทงลมแทงลมเวรกรรมแทงไปอีกหนึ่งที นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาเลยมาเลยจิ้มพี่มันตามมาตามมาตามมาตามตรงนี้ผมจะสวน นั่นแหละกด
Turret is under attack. Slain an enemy.
สวยงามโหสุดยอดไปเลยเราเก่งเหมือนกันเนี่ยเกือบตายเหมือนกันนะ <laughs> เกือบตายเหมือนกันนะ กลับบ้านกันดีกว่าฮะ วิบวิบวิบอย่างเท่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย creep เข้าป้อมนี่ฟันเคลียร์ก่อนเคลียร์ creep ก่อนตอนนี้เคลียร์ creep ไปเฮ้ยเอ้ามาใช้ skill มุดดินอีกแล้ว skill มุดดิน อะไรไม่รู้เป็น ดิน พุ่งมาหาเรา เฮ้ยฮัลโหล skill เลยวะ
Ally slain.
skill หนึ่งรู้ skill เป็น skill หนึ่งของมันแน่ มาตอนนี้ตัวเป็นฟืนเป็นไฟมันพร้อมจะปะทุใช่ไหมมาดิ โดนจิ้มไปหนึ่งทีเป็นยังไงสั่นสะเทือนไหมสั่นสะเทือนไหมสั่นสะเทือนไหม เวลเราต่างกันนะเวลเราต่างกันนะมานี่แน่จิ้ม มาเลยปึ๊บปึ๊บนี่แน่โกโยเกนเฮ้ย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 โอลาฟโอลาฟไม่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 อุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบตายเกือบตายเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมาเตอร์ยีตัวไหนต้องรอดไอ้ต้องรอดไอ้ต้องรอด ต้องรอดอย่างนี้เลยเพื่อน มา มา เฮ้ยโอลาฟอีกแล้วชึบเฮ้ยรอบนี้มีลุ้นเลเวลเราเยอะกว่าสู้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  ตาย แม่เมื่อกี้ตายได้ไงวะเนี่ย แปลกเหมือนกันนะเมื่อกี้ ฟึบฟึบ ฟึบจิ้มมาได้ตีป้อมสักนิดก็ยังดีแฮะ ฟึบเผื่อโดนเผื่อโดนเผื่อโดนนี่ นี่ แล้วก็นี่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 นี่นี่ ตีเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมอไฟมามอไฟมา ถอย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 เฮ้ยมีเด็กหลงโอลาฟหลงโอลาฟหลงฮะ มา ฟึบพุ่งไปยึบเอ้า
Enemy slain.
what บีแท้งนายทำแบบนี้ได้อย่างไรนี่ นายทำแบบนี้ได้อย่างไร บังอาจเก็บแตกแป๊บเก็บแตกแป๊บมาแอสเหรอ เออมันอย่าพุ่งอย่าพุ่งนั่นไงเวรกรรมเวรกรรม
You have been slain.
ตายเฉยเลยโอ้
Enemy slain.
Yasuo มาแล้ว ฝันว่าไงซิกนี่จะ จัดการคาป้อมเลยนะจัดการคาป้อม เลยนะรู้จักไหม
Enemy turret destroyed.
เฮ้ยมอไฟมามอไฟมาตัวอันตรายตัวเนี้ยตัวอันตราย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตีมาตีเฮ้ยโอลาฟโอลาฟอย่าทำอะไรเพื่อนเราอย่าทำอะไรเพื่อนเรา ไม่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  กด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  ตายเฉยเลย เข้าขนาดนี้ไม่ต้องให้เราเล่นแล้วไหมฮะอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮ้ยไม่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 อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านี่เอง ตายเฉยเลยเมื่อกี้ มาตอนนี้มาเลยให้สองให้สองบอกเลยว่าให้สองมาฟึบทอร์นาโด เฮ้ยเมื่อกี้เรายกไม่ได้แต่ว่าเราก็แค่ได้เหมือนกันนะมาเด้ ตอนนี้บอกเลยว่าเราเอาจริงเราเอาจริงเลยนะ มา แน่จริงก็เข้ามาเมื่อกี้วาร์ปโชว์เลยมายังไงยังไงยังไงเฮ้ยยังไงมอไฟ ตัวแดงเหรอฮะตัวแดงเหรอฟีดแฟดไปฟิดแฟดไปแฟดแฟดแฟดไปนั่นแหละโอ้ ลิ้นพันกันหมดเลยฟิดฟิดแฟดแฟดนะฮัลโหล มายังไงซิก ยังไงซิกมา โกโยเกนตงนี่แน่ตายไม่โดนซิกนี่หว่าไม่โดนซิกโดนแค่แอช แอชตายมาช็อตต่อไปยังไงยังไง มาช็อตนี้ ชึบโดนไหมเอ้ยโดนโกโยเกนตงมายังไงกด skill ตามเลยมาซิกให้อีกสองให้อีกสองเลยให้สองเลยให้สองเลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าบิดแทงทำทำไมแบบนี้อะนายโอ้จิม เฮ้ยลิงยังไม่ตาย เฮ้ยโอลาฟมาข้างหลังโอลาฟมาข้างหลังโอลาฟมาข้างหลังยังไงโอลาฟมาเตมาเซียเตมาเซียเหรอเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มายังไงยังไงบ้าข้างเหรอโอลาฟอะโอลาฟมันใช้ skill อะไรนะแร็กนาล็อกอะนะ มายังไง นั่นแหละมาอุ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย มา ตอนนี้ได้หมดเลยลิงยังไงลิง อ้าวมีแทงได้เฉยเลยจบเกมปะเนี่ย จบแล้วโอ้โห อย่างรวดเร็วเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ก็ตึงอยู่นะ บอกแล้วว่าเราก็แจกใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยจะได้ M หรือเปล่าวะเนี่ยเรา เฮ้ยได้ A ท่านผู้ชม แรงขึ้นแล้ว เลื่อนระดับแล้วครับท่านผู้ชม เราจะขึ้นโกได้ไหมเนาะเฮ้ย MVP เฉยเลยได้ไงวะเนี่ย เมื่อกี้ยังงงๆอยู่เลยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปเลยนะครับบ๊ายบาย